เอาเชือกไปแช่ไว้ในน้ำ นี่ลงในน้ำเลยแช่ไว้
วันที่เราคอยมาถึงแล้วนะคะแม่ๆค่ะ ค่อยๆเดินเดี๋ยวเหยียบน้ำ
ชื่อเขาเนี่ยนี่ ซื้อรอบ ให้เข้าใจ ซื้อรอบเน่า ซื้อรอบก็ครับบนนี่ ที่ทัดหลักเน่น
โอลีกินน้ำแล้วนะคะ โอ้ย
ใช่แล้วบอก ใช่ไว้ยังไง นี่ที่ไหน โอเคมาเฮ้ยเขาเนี่ยพอเยอะยังไม่ซื้อไปซิปเขาเนี่ยตักซื้อแล้วก็เต้เราเลยเขาก็แช่เนี่ยนะ
พ่อสอนลูกชายนะคะ <laughs> พี่เจีย
อะไรอีกโอ้ พอเยอะลบดูดู ดูยงพอเยอะก็มึงก็ถึงดงมึงก็ดู ไปชิ้น
อยากกินหญ้าอยากกินหญ้า
ดูเร็ว เฮ้ย
เอากินแค่นั้นบ่น้ำ
เนี่ยป้าสมุนี่วะ อยู่ไหม เออ ได้มาเลย
มู
โม่อะ คือแต่มู มดวะ
แต่เอ้ยส่งเกิดเนาะ
จะได้ฝึกหมดเนาะ เดี๋ยวมีแท่งยางหาเป็นตะคิว พวกนี้เดี๋ยวบอกว่า
น่าเป็นตะปลานี่ ประกำ
ตัวยาของ ตัวหนุ่ม แก้ว
อ๋อพ่อเล่ของเราได้เล่นน้ำนะคะเล่นโคลนเนาะ ตอนนี้พ่อน้อยก็ปลด โซ่ ล็อกงานล็อกขาข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ผูกล็อกแค่ขาข้างหน้านะ ตอนนี้พ่อเล่สบายตัวเลยนะคะ สบายตัวเลยวันนี้ แม่ตุ้ยมาเฝ้าพ่อเล่นะคะเพราะว่าพ่อน้อยไปตัดหญ้าเนาะ เพราะว่ากลัวชาวบ้าน เลี้ยงวัวนะกลัวหลงมาหาพ่อเล่นะคะ ถูขัดตัวเลยนะคะวันนี้ โอ้โห สบายเลยนะ นี่ดูอยู่แบบไกลๆเนาะ เพราะว่าถ้าพ่อไม่อยู่เราก็ไม่กล้าใกล้นะคะ กินหญ้ากินซางข้าวนะคะ พ่อเล่ก็คงจะคิดถึงไออุ่นเหมือนแต่ก่อนเนาะ ก็ 3-4 เดือนนะไม่ได้ออกไปไหนนะคะก็คงจะสบายตัวขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ได้อาบน้ำโคลน ได้กินน้ำสระนะคะได้กินซางข้าวเนาะ เสียงพ่อน้อยเอาอะไรมาให้พ่อเล่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ซ่อนไงแล้ว
เอาหญ้ากับสับปะรดนะก่อนที่จะไปตัดหญ้านะคะ เอาหญ้ากับสับปะรดมาให้พ่อเล่ก่อน
อันนี้ เอาให้ผู้ช่วยมาซอยครับผู้เดียวไม่ได้ครับ เมื่อไรมาท่านนอนอยู่ จีบครับนั่งจีบผู้สาวเมื่อคืนเลยครับ ยุ่งกัดพี่น้อง ไปเดี๋ยวเอาไปให้ ยาเหมือนกันรุนแล้วมันเริ่มเก่าแล้วครับ ต่อให้กินครับ ค่าเร่งครับผม ค่าเร่ง3 คนครับผม3 คนร้อยครับพี่น้องเอ้ยสามหยุม
3 ตัวร้อย
สามหยุมร้อยครับผม3 ตัวร้อยพี่น้องมาเบิ่งเอา ญาติลูกชายบ่ได้กินครับจัดเต็ม
ดูพ่อเล่เล่นรออยู่นู่นนะคะ เราตามกันไปเลยค่ะ
นี่จุดเบิ้ลเลยนี่นี่จุดเบิ้ลเลย วันนี้พอดีเลย
ดูค่ะพ่อเล่ โอ้เกี่ยวให้ก่อนแล้ว นะคะ โอ้โห ยาให้อาหารเยอะแยะเลยนะคะพ่อเล่
เอามายังกับสวิตไปตึก
เมียนตึกเด
อีกกูละรอบแล้วก็จังเอาไว้นั่นแหละ
ถูถู ขั้นดากขั้นดาก ดูนะคะว่าพ่อกับลูกเขาคุยอะไรกันนะ เพราะว่าเขาปลดทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกชายเขาหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ย มองตรงโคนหางเขาเลือดเลยนั่น
ดูดิ
แบบเป็นแผลเลยเหมือนอะไรบาดอ่ะ
เรื่องตาลดิ
โอ้บาดยาวเลยนั่น ตรงโคนหางนะคะตรงที่
ต้นตาลน่ะใบตาลมันมีแต่หนามนี่ มันเป็นคือใบเลื่อยน่ะ
เป็นแผลยาวเลยนั้น
มันก็เป็นเรื่องปกติ
พอเล่ถูเบาๆ เจ็บเด้ข้างหลังแหม ตัวน้อยไปดูตรงแผลข้างหลังค่ะ ลองไปจับหางดูสิ
มันถูอันนั้น มันมีแผลอยู่ตรงดากนะแม่ แล้วเราขั้นแล้วก็ถูเนาะภาษาก็สร้างเนาะ เราถูไปแผลมันก็ขาด มันบาดแผลมันก็เลือดบ่เป็นอย่างมือหมอมา เพิ่มบ่หรอ โอ้
ตอนนี้คุณพ่อกับน้องๆจะไปตัดหญ้านะ พอแล้วเขียว เอามาอีก
เลือกอะไรกินหลังเจ้าเลย ย่างไปย่างมามึงไม่ได้ตาเป็นขาดจริง นี่ครับ เป็นแผล จะเพลอะไรกันด้วยจะเพลวงกลุ่มนะพี่ เพลกดทับไม่แต่งกว้างดี
โอ้
นิ่งเหรอ
กินทั้งหญ้ากินทั้งสับปะรดนะคะอ๋อดึงไปอีกละโมบอีก ละโมบลบมากอีก
ไปตัดหญ้าก่อนครับท่านผู้ชมครับผม
ไป เดี๋ยวพ่อน้อยก็จะไปตัดหญ้าต่อนะคะเดี๋ยวแม่ตุ้ยก็อยู่เฝ้าพ่อเล่ ก่อนเนาะ